สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จายหนุ่มพามา ทานไข่ดาวนะเนาะ <laughs> ยั่วๆนะครับผมง่ายๆเลยเนาะพี่น้องครับผม กับข้าวสวยเนาะอยากทานเนาะครับผม มาเด้อพี่น้องหิวข้าวแล้วนะครับผมโอ้ยเนาะ มาเด้อมาเด้อนะครับก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จายน้ำเด้อพี่น้องเด้อครับผม ไม่ว่าจะเป็นจายหนุ่มพาชิม Channel นะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจทางแฟนเพจด้วยนะครับจายหนุ่มแฟนเพจเนาะครับผมพี่น้องนะครับ มาพี่น้องนะครับผมแซ่บๆนำกันเนาะครับผม นี่น้ำจิ้มจายทำเอง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อครับผมแซ่บๆเนาะ น้ำจิ้มมะนาวเนาะพี่น้องครับผม มามามาครับผม นี่ พี่น้องจุดเด็ดเลยนะจายทำกินประจำเนาะครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อกับน้ำจิ้มมะนาว เผ็ดๆแซ่บๆกันเนาะ ใส่เยอะๆมันถึงจะแซ่บนะครับผม <laughs> มาพี่น้องมาครับผม โอ้ยหิวข้าวเด้อพี่น้อง นี่ มามามาครับผม สุดๆพี่น้องจ๋า มาเด้อ กับข้าวสวยร้อนๆเหมาะขนาด <laughs> คำโตๆแล้วเนาะพี่น้อง หิวนะครับผม โอ้แซ่บ นี่พี่น้อง นี่ สุดๆครับผม เมนูนี้ <laughs> ง่ายด้วยนะครับ ส่วนผักก็ มีเท่าที่เห็นนะพี่น้อง มาแตงนะ น้ำพริกเปรี้ยวมาใส่เนาะพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องมาเด้อ ท่านไหนที่ยังไม่เคยลองทำกินนี่ต้องลองนะครับ อร่อยมากครับผม ส่วน น้ำจิ้มของจายเนาะ มันฉุดมะนาวด้วยพี่น้อง เกลือชูรสเท่านั้นแหละนะครับผม โอ้ เยอะๆ เลยพี่น้อง เปรี้ยวๆ หน่อยนะครับ เละหน่อยพี่น้อง แต่ก็อร่อยมากครับผม เหมาะขนาด <laughs> เผ็ดๆ แซ่บๆ เนาะพี่น้อง น้ำจิ้มมะนาวมันทำให้ไข่นั้น ไม่รู้สึกแบบว่ามีน้ำมันเนาะพี่น้องครับผม เยี่ยมๆเลยเนาะ ง่ายๆแต่สุดยอดมากครับผม ถ้าช่วงหิวข้าวนี่ <coughs> มาเจอนี่ไม่อยากรอใครแล้วนะครับผม <laughs> พี่น้อง ยั่วๆเลย โอ้สุดๆนะครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะท่านไหนที่ยังไม่เคยลองทำ ทานดูก็ลองได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น จายหนุ่มซอยพริกเนาะพริกดิบกับพริกแดงพริกสุกเนาะแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปใส่เกลือชูรส แซ่บมากนะครับผม ใส่มะนาวเยอะๆหน่อยนะครับ มันจะได้แซ่บเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมครับจายหนุ่มขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นแรงเชียร์แรงใจนำเด้อพี่น้องเด้อครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ